ครับมาดูข้อต่อไปเลยครับ ข้อ สิบเก้า น้องอ่านโจทย์นะครับ ครับ ในบรรดาจำนวนตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สองพันแปด มีจำนวนนับซึ่งเป็นซึ่งมีจำนวนหลักที่เป็นเลขโดดคู่ เป็นจำนวนคี่ เช่น สอง สองร้อยสิบสาม เจ็ดสิบสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เป็นต้น มีจำนวนเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อกหนึ่งพัน ข้อขพันเอ็ด ข้อคพันสอง และข้องอพันสาม คำว่าจะมีจำนวนหลักเป็นเลขโดดคู่ ที่มีเลขโดดคู่เป็นจำนวนคี่ก็คือ จำนวนหลักที่เป็นเลขโดดคู่ เช่นตัวนี้มีสองใช่ไหมครับสองมีกี่ตัวมีตัวเดียวเป็นเลขมีเลขก็คือพูดง่ายๆมีเลขคู่กี่ตัว มีเลขคู่หนึ่งตัวมีเลขคู่หนึ่งตัวมีเลขคู่ สามตัว แบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีเลขคู่กี่ ก็คือต้องมีเลขคู่เป็นจำนวนคี่ตัวนะครับข้อนี้ เพราะฉะนั้นเรามาดูเลยครับข้อนี้ก็ต้องแบ่งกรณีคิดนะครับ ก็ต้องคิดให้เป็นระบบนะครับสำหรับข้อนี้ ครับก็ได้ว่าในบรรดาหนึ่งถึงสองพันแปดเราสามารถหาจำนวน นับซึ่งมีจำนวนหลักที่เป็นเลขคู่ เป็นจำนวนคี่แยกกรณีได้นะครับเพราะจะได้ว่า จากหนึ่ง ถึงสองพันแปด สามารถหา จำนวนนับ ซึ่ง จำนวนหลักที่เป็นเลขโดดคู่ เป็นจำนวนคี่ โดย ต้อง ต้องแยกกรณีนะครับ ก็จะมีทั้งหมดห้ากรณี ครับ โดยกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สอง กรณีที่สาม อันนี้กรณีที่สี่ และกรณีที่ห้า กรณีหนึ่งคือมีหนึ่งหลัก กรณีที่สองคือสองหลัก กรณีที่สามคือสามหลัก กรณีที่สี่คือตั้งแต่หนึ่งพัน สี่หลักจนถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และกรณีห้าคือสองพัน ถึงสองพันแปด นะครับ แล้วก็ต้องนับแต่ละกรณีและนำมาบวกกัน มาดูกันเลย มาดูกรณี มาดู มาดูกรณีที่หนึ่งกันนะครับ กรณีหนึ่งคือจำนวนนับมีหนึ่งหลัก จะได้ว่าต้องมีเลขโดดคู่จำนวนหนึ่งหลักใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจำนวนที่เป็นไปตามเงื่อนไขก็จะมีเป็นจำนวนเลขก็จะมีเลขคู่นะครับ ได้แก่อะไรก็มีสอง มีสี่ มีหก มีแปด แต่ละตัวเป็นเลขคู่ใช่ไหมครับ แต่มีจำนวนหลักที่เป็นเลขคู่นี่ เป็นจำนวนคี่ ก็คือมีแต่ละตัวมีหนึ่งตัวหมดเลย ได้ว่า กรณีที่หนึ่ง เป็นไปได้ สี่จำนวนนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เอามาเขียนไว้ก่อนว่าได้กี่ตัวตรงนี้ ตรงนี้ได้สี่ นะครับ คราวนี้เราก็มาดูต่อ คราวนี้เรามาดูกรณีที่สอง กรณีที่สองเราจะเป็นจำนวนรับจำนวนนับที่มีสองหลักใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่เขียนเป็นแสดงวิธีทำแบบนี้ไปให้ดูเลยครับ ถ้าจำนวนนับที่มีสองหลักน้องต้องมีเลขคู่ทั้งหมดสอง กี่ตัวครับ ก็ต้องมีตัวเดียวใช่ไหมครับ เพื่อที่จะให้มันออกมาเป็นหนึ่งจำนวนคู่ออกมาเป็นหนึ่ง ก็จะได้ว่า ว่าอะไร ต้องมีเลขโดดคู่ อยู่หนึ่งหลัก แสดงว่าอะไร ไม่หลักหน่วย ก็หลักสิบใช่ไหมครับ แต่พร้อมกันไม่ได้ แบ่งออกเป็นสองกรณีย่อย คือ สองจุดหนึ่ง อยู่ในรูปอะไรครับ อยู่ในรูปของคู่ แล้วก็คี่ ถ้าคู่กับคี่เป็นอะไรได้บ้าง คู่เป็นไปได้สี่จำนวนใช่ไหมครับ คี่เป็นไปได้กี่จำนวน ห้าจำนวน หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ออกมา อันนี้เป็นยี่สิบ ตัวที่สอง ในรูปอะไร ตัวที่สองก็ต้องอยู่ในรูปคี่คู่ใช่ไหมครับ คี่มี คี่เป็นไปได้กี่จำนวน คี่เป็นไปได้ห้าจำนวน แต่คู่เป็นนี้เป็นไปได้ห้า เพราะมีอะไร มีศูนย์มาเพิ่มตัวหนึ่ง เพราะตรงนี้ไม่ได้ครับ ศูนย์นำหน้าไม่ได้ ยี่สิบห้า มันจะได้ว่ากรณีที่สอง เป็นไปได้ สี่สิบห้าจำนวน ก็คือคู่คี่ ยี่สิบ และคี่คู่อีก ยี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้ คราวนี้เราก็มาเขียนลง ครับ ต่อไปเรามาดูกรณีที่สามกัน กรณีที่สามคือจำนวนนับมีสามหลัก ประกอบไปด้วย ก็จะได้ว่า ตรงนี้ต้องได้ว่าอะไร ต้องมีเลขโดดคู่อยู่หนึ่งหลัก หรือสามหลักใช่ไหมครับ เพราะว่าต้องออกมาเป็นจำนวนคี่ ไม่หนึ่งหลัก ก็ต้อง สามหลัก นะครับ ก็เลยต้องแบ่งออก ไม่กี่กรณีย่อยครับ เป็นสี่กรณีย่อยนะครับ ดูได้ไง เพราะว่าถ้าสามหลักมันมีอยู่สามหลักแล้ว ก็สามเลือกสามก็เหลือหนึ่งใช่ไหมครับ และคราวนี้ถ้ามีสามหลัก มีคู่อยู่หนึ่ง เลือกเป็นหลักไหนล่ะ ก็สามเลือกหนึ่ง ก็เลือกได้สามวิธีนะครับ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสาม แล้วก็สามจุดสี่ ตรงนี้อยู่ในรูปอะไรครับ เอาจำนวนเลขคู่หนึ่งหลักก่อน อันนี้เป็นคู่ คี่ คี่แล้วกัน อันต่อไปเป็นคี่ คู่ คี่ อันต่อไปเป็นคี่ คี่ คู่ และอันต่อไปเป็นคู่สามหลักเลยใช่ไหมครับ คู่ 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 แต่ละอันมีกี่วิธี ถ้าเอาคู่ขึ้นก่อนจะเกิดขึ้นได้แค่สี่ใช่ไหมครับ เพราะว่าเอาศูนย์ไม่ได้ แต่คี่ที่เหลือก็เป็นห้า กับห้า เพราะเขาไม่ได้บอกว่าใช้ซ้ำกันได้หรือเปล่า ก็ได้นะครับ ถ้าเอาคี่ขึ้นต้น ก็เป็นไปได้ห้าวิธี เพราะฉะนั้นคู่ตรงกลางก็มีห้า ห้า เพราะว่าศูนย์ใช้ได้แล้ว อันนี้เหมือนกัน ถ้าเอาคี่ขึ้นก่อนก็มีห้า มีห้า คือถ้าคู่ไม่ขึ้นอันแรกอ่ะ จะได้ ห้าทั้งหมดเลย แต่ถ้าคู่ขึ้นแรกจะเป็นสี่ ใช่ไหมครับ ออกมาเป็นหนึ่งร้อย เพราะแต่อันนี้ออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า ออกมาเป็นสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็แสดงว่าน้องจะได้ว่า อะไร กรณีที่สาม เป็นไปได้ ทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบ จำนวน นะครับ คราวนี้ก็ไปเขียน ใส่ เขียนเก็บไว้ สี่ร้อยห้าสิบ จำนวน คราวนี้เรามาดูกรณีที่สี่กัน กรณีก็เป็นจำนวนสี่หลักใช่ไหมครับ แต่สี่หลักจากไหนถึงไหน จาก หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แปลว่าอะไร เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่ ก็จะอยู่ในรูปของอะไรครับ หนึ่ง กองสี่เหลี่ยม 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 เพราะฉะนั้นยังไม่มีเลขคู่ ก็ต้องมีคู่ได้ไม่หนึ่งก็สามเหมือนเดิมใช่ไหมครับ หนึ่งหลัก ไม่ก็สามหลัก ครับ อันนี้เหมือนเดิมก็แบ่งออกได้เป็นสี่กรณี ทุกตัวขึ้นด้วยหนึ่งก่อนนะครับ คราวนี้ก็จะเหมือนเดิม คู่ คี่ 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 คู่ คี่ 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 คู่ แล้วก็คู่ คู่ คู่ นะครับ ตรงนี้ อันนี้ได้กี่วิธี ใช้ซ้ำได้นะครับ แล้วทุกอย่างมันขึ้นต้นด้วยหนึ่งแล้ว แต่ละตัวก็เลยเลือกได้ห้า เพราะว่าจำนวนคู่กับจำนวนคี่มีเท่ากัน นะครับ เลขโดด ใช่ไหมครับ เอามันเป็นร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้า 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 ทั้งหมดก็เป็นห้าร้อย เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอะไรครับ จะว่ากรณีที่สี่เป็นไปได้ห้าร้อยจำนวนใช่ไหมครับ ห้าร้อยจำนวน นะครับตรงนี้ คราวนี้ก็นำมาเขียนเก็บไว้ คราวนี้เรามาดูกรณีสุดท้ายกัน กรณีที่ห้ามีไม่กี่ตัวเองใช่ไหมครับ สองพัน ถึง สองพันแปด ก็เช็คได้เลยใช่ไหมครับ ก็มี สองพัน สองพันเอ็ด สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด มีจำนวนเลขคู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ไม่ได้ มีจำนวนเลขคู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม อันนี้ได้ คู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ได้ คู่มีสอง มีศูนย์ มีศูนย์ มีสามตัวได้ มีสี่ตัวไม่ได้ มีสามตัวได้ สี่ตัวไม่ได้ สามตัวได้ สี่ตัวไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีนับของตัวนี้ เพราะฉะนั้นจะได้ว่ากรณีที่ห้า เป็นไปได้ทั้งสิ้น สี่จำนวน นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า ของเราก็ต้องรวมทั้งทุกกรณีครับ กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สอง กรณีที่สาม กรณีที่สี่ และกรณีที่ห้า ก็ได้ว่าทั้งห้า กรณี มีวิธี ที่เป็นไปได้ทั้งหมด ก็เอากรณีที่หนึ่งมาบวกกรณีที่สองบวกกรณีที่สามบวกกรณีที่สี่ใช่ไหมครับ อันนี้มีสี่ตัว ก็จะได้ว่าเป็น สี่บวกสี่สิบห้า บวกสี่ร้อยห้าสิบ บวกห้าร้อย บวกสี่ ใช่ไหมครับตรงนี้ อันนี้เท่าไหร่ครับ สี่สิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบวกสี่ก็เป็น หนึ่งพันสามร้อย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เรามาดูช้อยกันเลยตรงข้อไหน หนึ่งพัน ไม่ใช่ พันเอ็ด ไม่ใช่ พันสอง ก็ไม่ใช่ พันสามร้อย ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ ก็ตอบข้ององูนะครับ สำหรับข้อนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ต้องคิดเป็นระบบแค่นั้นเอง ก็ต้องดูว่า ตั้งแต่หนึ่งถึงสองพันแปดนี่น้องจะแบ่งออกเป็นกี่กรณี กรณีที่ง่ายสุดก็คือแบบแบ่งตามจำนวนหลักของเลขนะครับ ก็แบ่งออกเป็นห้ากรณีนะครับ สุดท้ายก็จะได้คำตอบออกเป็นข้ององูนะครับ น้องก็ลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ